คุณเชื่อเรื่องกรรมตามทันคนเจ้าชู้ไหมครับ พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้ว่า การผิดศีลข้อสามหรือการนอกใจ มีราคาที่ต้องจ่ายแพงถึง ห้า สถาน ฟังจบแล้วลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่าคุณเคยเห็นกรรมทำงานจริงไหม หนึ่ง คือความหวาดระแวง กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร้อนรนเหมือนไฟเผาใจ สอง คือโรคภัยเบียดเบียน ร่างกายทรุดโทรมเร็ว เพราะจิตที่ไม่นิ่ง สาม คือการพลัดพราก ในชาติหน้ามักจะอาภัพรัก หรือถูกคนรักทิ้งขว้าง สี่ คือทุกขติภูมิ เสี่ยงต่อการตกนรก ปีนต้นงิ้วตามความเชื่อโบราณ และ ห้า คือกรรมสะท้อนกลับ มักถูกคนใกล้ชิดหักหลัง บริวารไม่ซื่อสัตย์หรือโดนโกง ต้องเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนที่เคยทำกับคนอื่น ใครที่กำลังทุกข์เพราะเรื่องนี้ ลองพิมพ์คำว่า ปล่อยวาง เพื่อเรียกสติคืนมา ส่วนใครที่ตั้งใจจะรักเดียวใจเดียว พิมพ์คำว่า ซื่อสัตย์เพื่อเป็นสัจจะวาจา ให้ชีวิตรักของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไปครับ